สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอโกลนีมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่มีใบลายสวยโดดเด่นไม่แพ้สายพันธุ์อื่นๆเลยนะคะ นั่นก็คืออัญมณีแดงนั่นเองนะคะ ต้นอัญมณีแดงเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ถ้าได้รับการดูแลที่ดี เขาจะมีอายุให้เราได้ชื่นชมความงามยืนยาวหลายปีเลยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวตั้งตรง ปลายใบเรียวแหลมคล้ายรูปหัวใจ ส่วนขอบใบจะเรียบและเกลี้ยงนะคะ มีสีแดงเข้มสวยสลับกับริ้วสีเขียวบริเวณขอบใบ และด้วยความสวยงามและสดใสของสีสันแดงสลับเขียวนี่เอง ทำให้ได้ชื่อว่าต้นอัญมณีแดงนะคะ และถ้าได้รับการปลูกเลี้ยงและการดูแลที่ดี ลายใบสีแดงจะค่อยๆกระจายไปทั่วทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆ และลักษณะดอกของเขาจะเป็นดอกสีขาว มีกาบห่อหุ้มสีเขียวอ่อนนะคะ ต้นอัญมณีแดงมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศเขตร้อนทั่วไปนะคะ และจากรูปลักษณ์ภายนอกทำให้ต้นไม้มงคลชนิดนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นราชาของไม้ประดับ เพราะมีความสวยสะดุดตา สามารถปลูกเลี้ยงได้ง่ายทั้งในร่มและกลางแจ้งนะคะ ลักษณะของลำต้นก็ดังที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ ก็คือลำต้นและก้านใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะเพื่อนๆ และนอกจากนี้เขายังเป็นไม้ฟอกอากาศที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ต้นอัญมณีแดงก็จะเหมือนกับอโกลนีมาสายพันธุ์อื่นๆทั่วไปนะคะ ก็คือปักชำยอดแล้วก็แยกหน่อปลูกนะคะเพื่อนๆ ส่วนวัสดุที่ใช้ปลูก ควรจะเป็นวัสดุที่โปร่งและระบายน้ำได้ดีนะคะ จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียว ผสมกับปุ๋ยเม็ดละลายช้าในปริมาณที่เหมาะสม หรือใช้กาบมะพร้าวสับผสมกับปุ๋ยคอกและดินก้ามปู หรือดินร่วนนะคะ ในอัตราส่วน 1:1:1 นะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้น้ำต้นอัญมณีแดงเป็นพืชที่ชอบน้ำปานกลางนะคะ ให้รดพอชุ่ม แต่อย่าขังแฉะนะคะเพื่อนๆ รดแค่วันเว้นวัน หรือ 3-4 วันต่อ 1 สัปดาห์ก็เพียงพอนะคะ ส่วนในเรื่องของแสงแดดนั้น ต้นอัญมณีแดงเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไร หากปลูกกลางแจ้ง ต้องเลือกบริเวณที่ไม่โดนแดดจัดนะคะ หรือมีพรางแสง แต่ถ้าหากปลูกในร่มหรือในบ้านก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ควรจะนำเขามารับแสงแดดบ้างอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ต้นอัญมณีแดงที่มีใบลายสวยโดดเด่น แถมความหมายของเขาก็เป็นมงคลด้วยนะคะ ความหมายของต้นอัญมณีแดง หมายถึงการให้แสงสว่าง แสดงถึงความสดใสรุ่งเรืองในชีวิต ความรุ่งโรจน์และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ และนอกจากนี้เขายังเป็นไม้ฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้ด้วยนะคะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากต้นอัญมณีแดงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการปลูกประดับอาคารบ้านเรือน หรือนำไปเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่นขึ้นบ้านใหม่ ก็นับว่าเป็นของขวัญที่มีคุณค่า และมีความหมายที่เหมาะสมด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ